สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ทนายเดชาจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการแจ้งความในคดีอาญานะครับ นะครับ ประสบการณ์ผมเนี่ย ผมจะมาเล่าให้ฟังนะฮะ ก็มีผู้เสียหายไปแจ้งความคดีฉ้อโกง นะครับ นะฮะสุดท้ายแล้วตำรวจสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผิดสัญญาซื้อขายเนี่ยแหละครับ แต่มันมีลักษณะของการ ปกปิดความจริง แล้วก็มีการแสดงข้อความเท็จมาตั้งแต่แรก แต่เวลาที่ผู้เสียหายไปแจ้งความเนี่ยเขาไม่ได้ปรึกษาทนายความ ก็ไปแจ้งความว่าเป็นการซื้อขายสินค้าปกติ นะครับ ถึงเวลาแล้วก็ ผู้ต้องหาไม่ได้ใช้หนี้ เมื่อพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานก็สั่งไม่ฟ้อง อัยการก็สั่งไม่ฟ้อง ก็ทำให้ คดีความเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำจากทนายเดชานะครับ ก็คือว่า ก่อนที่จะไปแจ้งความนะครับนะครับ โดยเฉพาะคดีอาญาน่ะควรไปปรึกษาทนายความใกล้บ้านท่านก่อน นะครับ นะจะได้มีความเข้าใจว่าการแจ้งความเนี่ยมันต้องครบองค์ประกอบความผิด นะครับ ทางอาญา คดีอาญาเนี่ยมันมีองค์ประกอบความผิดภายนอก มันมีองค์ประกอบความ ความผิดภายในที่เรียกว่าเจตนาธรรมดา และบางคดียังมีต้องมีเจตนาพิเศษอีก เช่น คดีโกงเจ้าหนี้มีเจตนาที่จะให้เจ้าหนี้ไม่ได้รับชำระหนี้ นะครับ หรือยักยอกก็ต้องมีเจตนาทุจริตอะไรทำนองนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์ นะครับนะอาจารย์เดก็จะให้ความรู้กันทุกวันนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการแจ้งความนะครับ ผมอยากจะให้ท่านแนะนำติดต่อทนายความใกล้บ้านท่าน นะครับ เวลาไปแจ้งความเนี่ยต้องทำเป็นหนังสือร้องทุกข์ ไม่ควรไปแจ้งความปากเปล่า เพราะ บางครั้งเนี่ยมันไม่ครบองค์ประกอบความผิด ตำรวจบางทีเขาก็ ไม่รับคดี นะครับ หรือบางครั้งก็ไปแจ้งไว้เป็นหลักฐาน ไม่ได้ประสงค์จะดำเนินคดี อันนี้ก็ทำให้คดีเสียหาย หรือบางครั้งแจ้งไม่ครบ ผู้กระทำความผิดมีสามคนแจ้งไปคนเดียว อีกสองคนก็ขาดอายุความ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับคำร้องทุกข์ก็สอบถามหรือ inbox เข้ามาได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ เห็นว่าดีมีประโยชน์ จุกรูจุกรู กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ